วันนี้ป .3 เรามาเจอเรื่องนี้นะลูก ภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาไทยถิ่นนะคะ ให้พวกเรานะเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ ไปที่หน้า 109 หน้านี้นะคะ หน้า 109 ซึ่งจะเป็นเนื้อหาสุดท้ายของเราแล้วสำหรับเนื้อหาในบทที่ 8 นะคะ เนื้อหาเรื่องนี้นะ หน้า 109 นะคะ เปิดหรือยัง 109 อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ แบ่งเป็น 2 ส่วนภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาไทยถิ่นนะคะ อันแรกเรามารู้จักภาษาไทยมาตรฐานกันก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะ และมี ส่วนคล้ายส่วนแตกต่างกันอย่างไรกับภาษาไทยถิ่นนะ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะทำไมถึงต้องชื่อว่าภาษาไทยมาตรฐาน เพราะอะไร เพราะเป็นภาษาที่ เรานะคะต้องใช้ติดต่อสื่อสารกันหรือเรียกง่าย ๆ ว่าภาษากลาง ที่เราพูดอยู่ทุกวันนี้คือภาษากลางนะคะ ก็คือจะต้องเข้าใจกันทั้งประเทศนะคะ แล้วก็ใช้ติดต่อกันในวงทางราชการหรือสถานศึกษานะคะ สถาบันหรือสถานการณ์ต่างๆ เราก็จะพูดภาษาไทยมาตรฐานนี่แหละเป็นภาษาประจำชาติไทยของเรานะคะ นั่นก็คือภาษาไทยมาตรฐานนั่นเอง ทีนี้ ลักษณะของภาษาไทยมาตรฐานคืออะไรนะคะ ก็เป็นภาษาที่ได้รับการคัดเลือกนะคะให้ จาก บุคคลต่างๆนั้น ไม่ว่าจะการเมืองการปกครองเศรษฐกิจหรือสังคมนะคะ ให้เป็น ภาษาที่ใช้ติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็ใช้ให้เหมือนกัน แล้วก็มีความหมายที่เข้าใจตรงกันนะคะ ทีนี้ภาษาไทยมาตรฐานก็คือจะต้องมีหลักเกณฑ์ มีระเบียบ นะคะ ก็คือใช้ให้มันถูกต้อง เขียนให้ถูกต้อง ทั้งเขียนแล้วก็อ่าน ให้ถูกต้อง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียนภาษาไทย เพราะถ้าเราเขียนผิดอ่านผิดทำไมมันก็จะไม่เป็นมาตรฐานและความหมายมันก็จะผิดเพี้ยนไป อย่างเช่นที่เราเพิ่งเรียนไปคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงใช่ไหมถ้าอ่านผิดความหมายก็ผิดเพี้ยนไปจากเดิมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาไทยนะ ทีนี้ข้อที่ 3 เป็นภาษาที่ทุกสาขาอาชีพจะต้องพูดแล้วก็ต้องใช้ให้ตรงการพูดและเขียนให้ถูกต้องนะคะ มันก็จะมีคำศัพท์ ในแต่ละวิชาในแต่ละสาขาวิชาก็จะมีคำศัพท์เฉพาะใน สาขานั้นๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นเกี่ยวกับกฎหมายก็จะมีคำศัพท์ภาษาที่เป็นภาษากฎหมาย มาตรานู่นนี่นั่นใช่ไหมเคยได้ยินไหมศาลต่างๆ หรือรัฐสภาหรือแม้แต่การศึกษาหรือวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ก็จะมีคำศัพท์เฉพาะของวิชานั้นๆนะคะ ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้เนาะ มีอะไรบ้างล่ะวรรณกรรมวรรณคดีก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่เราต้องเรียนรู้เหมือนกัน ข้อที่ 4 เป็นภาษาที่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าของสังคมและเทคโนโลยี มันก็จะมีการทับศัพท์ บัญญัติศัพท์นะคะ อย่างเช่นถ้าเจอบ่อยๆนะ ในสังคมออนไลน์หรือโลกโซเชียลต่างๆ ใช่ไหมคะ จะมีคำศัพท์แปลกๆใหม่ๆ ขึ้นมามากมาย เช่นคำว่า อาจเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่าตาด มันตาดมากเลย เคยได้ยินไหมลูก ตาด มันตาดมากเลยค่ะ ตาด หมายถึงอะไร เยี่ยมมาก มันทำไมลืมมากอย่างนี้เนาะมันตาดมากเลยนะคะเคยได้ยินไหมลูกคำว่าตาด หรืออีกคำหนึ่งที่เจอบ่อย มันจึ้งมากเลย อันนี้ตอนแรกครูก็ไม่เข้าใจความหมายนะ อะไรจึ้ง มันจึ้งมากเลย อันนี้เป็นคำศัพท์แสลงนะที่อยู่ใน Facebook ในสังคมออนไลน์นะ มันมีคำศัพท์ใหม่ๆเข้ามา นี่แหละมันคือการเปลี่ยนแปลงของคำในภาษาไทยนะคะ ต่อไป อันนี้ก็คือเป็นภาษาที่เป็นภาษาประจำชาตินะคะ นี่คือภาษาไทยมาตรฐานนะที่เป็นเอกลักษณ์ของคนในชาติแล้วก็ทุกคนต้องทำไมคะ เกิดความภาคภูมิใจ ต่อไปภาษาไทยถิ่น อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนุก ถามก่อนว่าถ้าพูดถึง ถิ่น ภาษาไทยถิ่น ส่วนใหญ่เราจะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียนรู้ภาษาไทยถิ่นเมื่อมีเหตุจำเป็นต้องไปต่างจังหวัด เพื่อให้เข้าใจสื่อสารตรงกัน จึงจำเป็นต้องเรียนภาษาถิ่นนะลูก แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยถิ่นของเราด้วยนะ ซึ่งภาษาไทยถิ่นคืออะไร ก็คือภาษาย่อยที่อยู่ในท้องถิ่น แต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะมีภาษาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย แต่แบ่ง ใหญ่ๆได้อยู่4ถิ่น 4ถิ่นมีถิ่นอะไรบ้าง ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่น อีสาน ภาษาถิ่นใต้ และก็ภาษาถิ่นกลาง หรือภาษาไทยมาตรฐานนะคะ มีอยู่4ถิ่นนะ เหนือ อีสาน ใต้ และถิ่นกลางนะคะ ทีนี้ มาดูว่าแต่ละถิ่นมีลักษณะอย่างไรบ้างนะลูก อ่ะถิ่นกลาง ถิ่นกลางหรือภาคกลางของเรานะคะภาคกลางกรุงเทพของเราก็อยู่ภาคกลางเหมือนกันนะลูกจะใช้สื่อสารกันอย่างเช่นจังหวัดเพชรบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีแล้วก็มีจังหวัดอื่นๆมากมายเช่นนนทบุรีนครปฐม นะคะปทุมธานีก็อยู่ในภาคกลางนะอันนี้ภาคกลางก็คือสำเนียงก็จะ คล้ายๆกับภาษาไทยมาตรฐานเลยนะลูกไม่ค่อยมีอะไรผิดเพี้ยนไปอาจจะเพี้ยนไปบ้างอย่างเช่น สุพรรณบุรีเสียงก็จะเหน่อๆหน่อย ไปไหนไอ้หมา เคยได้ยินไหม ภาษาถิ่นของเขาก็จะเหน่อๆหน่อยนะคะแต่ว่า ความหมายก็ เหมือนกับภาษาไทยมาตรฐานไม่ค่อยผิดเพี้ยนไปจากเดิมเท่าไหร่นะ ภาษาถิ่นเหนือ ถิ่นเหนือก็อย่างเช่นจังหวัดอะไรบ้างเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำปางพะเยาน่านแพร่ลำพูนนะคะที่อยู่ถิ่นเหนือนะ ลักษณะของถิ่นเหนือคือสำเนียงของเขาจะนิ่มนวล แล้วก็มักจะมีคำลงท้ายประโยคว่าเจ้าสวัสดีเจ้า เจ้าพูดช้าๆเนิบๆนะคะจะนิ่มนวลนะ ภาคอีสานล่ะอันนี้เป็นภาคที่มีคนเยอะนะคะถิ่นอีสานก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะก็คือ คำพูดจะใช้พูดคล้ายๆกับประเทศลาวนะคะอย่างเช่นจังหวัดนครพนมขอนแก่นอุดรธานีร้อยเอ็ดชัยภูมิ เลยมหาสารคามนะคะ ทีนี้มันก็จะมีภาษาถิ่นในแต่ละถิ่นของเขาก็แยกย่อยไปอีกนะคะอย่างเช่นครูนะ สมมติครูเป็นคนโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมานะ จังหวัดครูก็จะพูดทั้งถิ่นโคราช แล้วก็พูดภาษาลาวด้วยแต่ละถิ่นก็จะมีภาษาแยกย่อยเข้าไปอีกนะอันนี้ครูแบ่งให้ เป็นถิ่นใหญ่ๆนะลูก สุดท้ายภาษาถิ่นใต้ภาษาถิ่นใต้ก็อยู่ทางภาคใต้อย่างเช่นยะลาปัตตานี ภูเก็ตนครศรีธรรมราชนะคะ เอกลักษณ์ของภาษาถิ่นใต้ก็คือจะพูดสั้นๆห้วนๆอย่างเช่นคำว่า ตลาด ภาษากลางคือตลาดแต่ภาษาถิ่นใต้คือหลาดคือสั้นตัดคำให้มันสั้นสั้นลงหลาด เป็นหลาด มันก็ตลาดนั่นแหละแต่เป็นหลาดคือตัดคำให้มันสั้นลงนะนี่คือเอกลักษณ์ของภาคใต้อ่ะเช่น ถ้าเป็นฟักทองเห็นไหมฟักทองภาษากลางคือฟักทองภาคเหนือคือมะน้ำแก้ว อีสานบักอึ ใต้ล่ะ น้ำเต้า เต้าเห็นไหมคะ ต้องเรียนรู้ต้องรู้จักคำถิ่นนะ ถ้าไปอยู่ถิ่นนั้นๆแล้วเขาพูดเราก็จะไม่เข้าใจ
น้ำเต้า
เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเรียนภาษาถิ่นนะคะ มะละกอ ภาคกลางก็มะละกอค่ะเหนือล่ะ
แล้วก็ มา มากล้วย
มะกล้วยแต้
มากล้วย
มะกล้วยแต้อีสาน
ปักหุ้ง
อันนี้เรา
บักหุ่ง
รู้
หุ้ง
บักฮุง ภาคใต้นี่ ตัดคำให้มันสั้นลง
ลกอ
แล้ว
จากลากกอเหลือลอกอ
ก็
นะคะ ต่อไปสับปะรด
ดอก
สับปะรดภาคกลางก็สับปะรดค่ะ
ภาคกลางสับปะรดภาคเหนือ ปักนัด
ภาคเหนือบักพนั
บักพนัด
อีสานบักนัดใต้ยานัด
ด อีสานบักนัด ภาคใต้ยานัด
ยานัด
นัดนัดทั้งหลายแหละ บักคนัด บักนัด ยานัด ครูก็จะคุ้นกับภาษาอีสาน
โม
ส่วนใหญ่ก็จะคุ้นกับอีสานใช่ไหมลูก
อะไร
ต่อไปฝรั่งอันนี้เป็นปัญหามากเลยครับครูเคยถามครูอัคเดชมาแล้ว
ปักสีดา
บัก
รู้
บัก
ฝรั่งนะภาคกลางก็เรียกฝรั่ง
หมดเลยค่ะภาษา
ภาคเหนือ เรียกว่า
แม่
บักแก้ว
บักแก้ว อีสานบักสีดา
บักสีดา
ภาคใต้ชมพู่ ข้อนี้แหละครูเคยไปถามครูอัคเดชแล้วเพราะครูอัคเดชเป็นคนใต้ ถามว่าอะแล้วถ้าจะไปซื้อชมพู่ แล้วชมพู่ที่มันเป็นลูกชมพู่จริงๆเขาเรียกว่าอะไร เขาก็เรียกว่าชมพู่เหมือนกัน ต้องถามว่าลักษณะยังไงนะ ต้องเวลาที่จะสมมติไปตลาดคนภาคใต้บอกว่าไปซื้อชมพู่มาให้หน่อย ชมพู่ของเขาหมายถึงฝรั่งแล้วต้องถามเขาอีกว่าชมพู่แบบไหน
ไปร้านชมพู่นี่ รี
ชมพู่ที่มันเป็นมีเมล็ดข้างในไหม
วินก็เร่มากก็เจ้าตา
ต้องอธิบายลักษณะของฝรั่งให้เขาให้คนภาคใต้ฟังนะชมพู่แบบนี้ไหมหรือว่าชมพู่ที่มันมีสีแดง นึกออกไหมลูก
ก็หนูมีเพื่อนเป็นคนใต้สองคน
เราไม่ถามครูอัคเดชอีกรอบนะชมพู่ครูก็ถามครูอัคเดชแหละครูอัคเดชบอกว่า
ชมผ้า
ชมพู่เขาก็เรียกชมพู่แต่ฝรั่งเขาเรียกว่าชมพู่เหมือนกัน นี่เกิดคำถาม question mark อยู่ในนี้แล้วใช่ไหม ต่อไปน้อยนา
เด็กอยากดู ปักเกียบ
ภาคกลางก็น้อยนาค่ะ
บะแน่
แน่
ภาคเหนือล่ะ
บานาแน่
บะแน หรือบะนอแน
แน่
อีสานโอ้ยพูดเลยบะเกียบ
บักเกียบ
ภาคใต้ก็น้อยหนา
ไม่หนาเหมือนกันเลีย
ทับท ภาคกลางอันนี้ภาษาไทยมาตรฐานนะภาคกลางเขาก็เรียกทับพีเหมือนกัน
ดี ฝั่งอีสานครับ
ภาคเหนือเรียกว่าฟาก
ดอก
อีสานกระจอง
กระจอง
ใต้หวัก
ใต้หวัก
หวัก แตกต่างกันเลย
หวักเอาพระผิดไปหวักข้ามอ่ะ
หวัก เหมือนจะหวักใช่ไหมจะหวักที่ไว้ตัก
จอเอากระจอมาให้หน่อย
เรียกว่าหวัก
เอากระจอมาให้แน่
ต่อไปอร่อย
แซ่บ
อร่อยภาษากลางถิ่นกลางคืออร่อยนะคะถิ่นเหนือลำลำแต่แต่เจ้าเคยได้ยินไหมลำแต่แต่เจ้าอีสานแซบแซบอีหลี
อร่อย หาย
แซบอีหลี ภาคใต้ ร้อยร้อยจัง
เลือด
ร้อยอันนี้ตัดมาจากคำว่าอร่อย
หอยรากเลย
ภาคใต้ก็ร้อยเลยนะคะ ต่อไปดู ถิ่นกลางก็ดูค่ะ
เบิ้ง
เหนือล่ะ
เบิ้ง ไปเอาไปเอาไป
เบิง
เหนือก็ไม่เบิงเหนือ
เบิง เดผ้า
พอ อีสานดูใต้แล
อีสานเบิ้ง ใต้แล
ก็แหละ
ต่อไปพูด
ใต้แล
ภาคกลางก็พูด
ว้าว
เหนือล่ะอู้
ภาค เหนือเขาอู้
อู้คำเมือง
ภาคอีสานเขาว้าว
สาน ว่าว
อีสานเว้า ใต้ แรงแรงกลาง
ความตั้งแน่
แล
โอ้ย
ต่อไป โกรธ
สวน
โกรธถิ่นกลางก็โกรธค่ะเหนือล่ะ โขด
โสด
โคด
ใกล้ๆกันเนาะสระโอดเหมือนกันเนาะอีสานต่างเลยศูนย์เป็นตะศูนย์คักแท้ใช่ไหมใต้
อีสานสวน
ใต้
ยีบ
คำนี้ไม่คุ้นใช่ไหมบิบ
บอก
ฉันบิบมากเลยเนี่ยบิบ
ไอจิบ
ต่อไป พ่อ ถิ่นกลางก็พ่อค่ะ
อีพอ
พอ
เหนือป้อ เหนือป้อ
อีพอ
พ่อ
อีสานจะใส่คำว่าอีพ่อถ้าแม่ก็อีแม่
แม่
ใต้ก็พ่อเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นใต้อีกคำหนึ่งคำว่าอะไรลืมคำนี้หรือยังคำว่าปะ
อ๋อป้าในซาฟิยะ
ปะจำได้ไหมปะมันคล้ายๆปะป๋าไหมปะปะก็หมายถึงพ่อนะคะ แม่
ป้าในซาฟิยะ อีแม่
กลางก็แม่เหนือก็แม่อีสานจะใส่อีนำหน้าค่ะไม่ใช่คำหยาบนะอีพ่ออีแม่นะคะใต้ก็แม่
อีแม่
ต่อไป
ใต้ก็แม่
ทำอะไร ทำอะไรภาคกลางทำอะไร
เฮ็ดอย่างดู
ภาคเหนือ ยะหยัง
อย่าง
ยะหยางอีสาน
ยะหยัง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดหยัง ภาคใต้ทำอะไร
ทำอะไรอยู่
ไม่ใช่อยู่นะทำอะไรอยู่
มันทำอะไรอยู่อ่ะ
เดิน
ยัง
เดินกลางก็เดิน
กลางก็เดินค่ะเหนือล่ะ
แต่เล็ก
เหนือเที่ยว
เตียว เตียว
อีสานย่าง
อีสานยาง
ยัง
ย่าง
ใต้ก็เดิน
อยากแลน
สำเนียงของแต่ละถิ่นไม่เหมือนกันนะคะ
น่าจะเหมือนกลางเลยฮะ
ฉัน ภาคกลางก็ฉันค่ะภาคเหนือข้าเจ้า
คอย
เคยได้ยินเพลงไหมข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
คอย อีสานคอย
ได้ยินไหมข้าเจ้าอีสานข่อย
คอย
ข่อยฮักเจ้าเด้อข่อย
ใช่ฉัน
ภาคใต้ฉานอันนี้ลากเสียงยาวเลยฉาน
คล้ายๆฉันแต่ฉาน
สังเกตนะใต้กับกลางใต้กับกลางสำเนียงไม่ใช่คำลักษณะคำจะใกล้เคียงกันนะลูกแต่ว่าเขาจะตัดสระตัดพยัญชนะให้มัน
ครูลงครับสวัสดีครับ
เพี้ยนไปจากเดิมนะคะ ช้าง ช้างภาษากลางก็คือช้างแหละแต่เหนือไม่ช้างแล้วเหนือจะเป็น
ตั้ง ตั้ง ตั้ง
จ้า อีสาน
ตั้ง
ไหนก็ตอบเลยนะคะไม่มีเหรอ
สานอะไร จ้าง สอโซ่ใต้ ฉานชอฉิงและชานะคะ
สาม
อ่ะทีนี้มาทบทวนจากคำศัพท์ที่เรียนรู้ไป อ่ะ ลืมยัง ถ้าเหนือคืออะไรเนี่ยพ่อเนี่ย
ยังค่ะ
ลืมหรือยังเหนือคืออะไร
อีพออีแม่อีแม่อีแม่
พ่อ อ่ะมาดู อันนี้ทบทวนให้นะเหนือคือป้อ
อยาก
ใต้ก็คือพ่อนะคะทำอะไรยะอย่าง อันนี้เฮ็ดอย่างเนาะ พิมพ์ผิดเนาะเฮ็ดอย่าง เขียนเป็นฮอนกฮูกนะลูกเฮ็ดอย่าง ทำยะทำไร นะคะเดินเปรี้ยวตอนนี้ก็เดินอ่ะ มา ลงเส้นสิ บักเขียบคืออะไรบักเขียบ
อ๋อ ยานัดมะละกอค่ะยานัดมะละกอ
เดี๋ยวเอาบักเขียบก่อนบักเขียบคืออะไร
ไม่น่าหรอ
บักเขียบคือน้อยหนาถูกต้อง ยานะ
มะละกอ
ยานัดอะไร ยานัดยานัด
สับ ปะรด
ยานัดคือสับปะร
สับปะรดช้าง
ด
จ้า
จ้างก็คือช้างอันสุดท้ายรอกอรอกอก็คือมะละกอเอ
จ้างคือช้าง รอกอ ละกอ
ทีนี้มาดูหน้าที่ของเรา นะคะ
ทำการบ้าน
นี่เฉลยให้แล้ว อ่ะหน้านี้หน้าเดียวเลยหน้า84
ใช่ไหมคะ
แบบฝึกหัดหน้า84แบบฝึกหัดหน้า 84
หมดแล้วค่ะ โอ้ครับอีสานรู้หมดเลยเถอะ
คำอีสานรู้หมดครูก็รู้คำอีสานหมดนะ แต่ว่าเราต้องรู้ภาคเหนือและภาคใต้ด้วย ภาคกลางไม่มีปัญหาหรอกภาค
เป็นแผลมันต้องเดิน
เดี๋ยวก่อนจะได้จบแล้ว
กลางคือเราใช้สื่อสารกันอยู่แล้วพร้อมหรือยัง
ขอมีรสดี
เราจะเรียนรู้เราจะไปทุกภาคของประเทศไทยนะคะอ่ะให้พวกเรา
หลาย
ตั้งนานแล้วจ้ะ
เปิด เอ้ยแบบฝึกหัด
ที่ได้
แบบฝึกหัด
ผมเพิ่งเข้านะจ้ะ
อ่ะ
ทำไมไม่
อะไรที่มีความหมายว่า มีรสดีถูกใจอ่ะดูตรงนี้แล้วกันเนาะอร่อย
แต่มา
เอาภาษาไหนก่อนอร่อยเนี่ย
เอาควาย
อร่อยเอาภาษาอีสานก่อนแซ่บ
เอาอีสานก่อนอร่อยคืออะไร
แซ่บ
แซ่บ เอาแซ่บมีไม่เอกด้วยนะแซ่บ
ภาษาใต้ ย่อยเหรออ๋อภาษาใต้ย่อยเหรอ
ภาษาอีสาน
อะไรเอาใครจำได้อ่ะเนื้อเอาเนื้อ
เขียนตามเลยใช่ไหมคะครู
ได้ครับ เหนือคืออะไร เหนือคือลำลำแต่แต่เจ้าคือลำมากอร่อยมาก
ล้ำคืออร่อยอร่อย
อ้าวปหนึ่งเรือกับ
ถ้าเป็นภาษาใต้ก็อะไร
ครูดูใช่ไหมครู
หลอยเหรอ
ร้อยอ่ะถูกต้องร้อยเก่งเก่งได้จำได้ด้วย มองค่ะ เอามา มอง พวกเราต้องเป็นอีสานก่อนมองคืออะไร
อ๋อ เอาเบิ้งก่อนเบิ้งเบิ้งอีสานเบิ้ง
เออเบิงเบิงเบิง เบิง เบิง อะไรเอาอะไรอีกเอาที่เนื้อ เนื้ออะไร พ่อ อันนี้
พ่อ
ถิ่นใต้คือแล
ยังถึงหลอยอยู่เลยอ่ะ
ต่อไปพูดบอกไปแล้ว
พูด
พูดเอาอีสานก่อนก็ได้อ่ะ
ว้าวว้าว
เออว้าว
ว้าว สารจำได้แม่นเลย
เออว้าวได้เต็ม10แต่อีสานเนี่ย อ่ะที่เหนือล่ะ เหนือคือ เอาอ่างนำหน้าเหนืออะไรเอา คุ้นไหมคุ้นไหม
เบิ้งเหรอไม่ใช่
กำเมือง
โอ้
อู้กำเมืองเจ้า ภาคใต้ล่ะคะ
ภาคใต้ก็
ก็ อะไร แหล่งใต้แหล่งใต้
แรง แรงใต้
เออแหล่งใต้ภาษาใต้เราไม่ค่อยถนัดใช่ไหมแหล่งใต้อ่ะต่อไปฉันหรือผม ฉันหรือผม
ฉันหรือผม
ขอไข่อ่ะ
ค่อยเหรอค่อยค่อย
เออคอยคอย
อีสานค่อย
คอย อ่ะ เอาไป
ภาษาใต้ฉัน
ขอไข่เหมือนกันเลย
ค่อยเหมือนกัน
ไม่ใช่ข้า เจ้า
ข้าว
หรืออีกคำหนึ่งคำว่าเฮา ข้าเจ้าหรือเฮา
เฮา
นะคะ
เอาทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่ะถ้าเป็น
ยังเบิ่งอยู่เลยอ่ะ
เบิ่งอยู่เลยไม่เป็นไรค่อยๆเดี๋ยวครูแคปหน้าจอให้ช่วยกันตอบก่อน ฉันหรือผมภาษาถิ่นใต้คืออะไร คือ
ฉัน
ไม่ฉานมันจะออกเสียงยาวฉานฉาน
ฉัน
ฉาน กลับบ้านเอากลับบ้านมาเพิ่งกลับบ้านนอนปีใหม่มา
ฉันก็คล้ายๆฉัน
เมียบ้าน
เออเมียบาทเมือ เมือหรือเมียก็ได้เพราะ ถิ่นอีสานจะพูดสระเอือไม่ชัดเมียบาท
เมียบะ
แสดงว่ามันต้องมีคำว่าบ้านหมดเลยใช่ไหมอ่ะ
สระเอีย
ถ้า
เมียบ้าน
ถิ่นเหนือล่ะ
จะพูด
อะไรบ้าน
บ้าน
อะไรบ้าน ถิ่นเหนือคือปิ๊ก ปิ๊กบ้าน
ปิ๊ก
เออปิ๊กบ้าน บ้าน ส่วนภาคใต้ ภาคใต้คือลบ คือหลบ ลบบาท
หลบ
ตกเลย
บ้าน หลบบ้านก็คือ
เอาแล้ว
สุดท้ายตอบพร้อมกันเลยนะสับปะรด
ใช่ไหม
โอ้
สับปะรดอีสาน
ดู
บักอะไรบักอะไร อีสานบัก เออบัก
ผักอะไรอ่ะ
บักนัดแสดงว่าต้องมีนัด
อ๋อใช่ตรงนั้น
แสดงว่าต้องมีนัดหมดเลย อ่ะทีเนื้อ
บัก นัด
มันต้องมีบะมาก่อน
ยานัดก่อนค่ะยานัด
เอายานัด
ยานัดภาษาใต้ก่อนค่ะ
เอาใต้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวก่อน
ยานัดค่ะ
อะไรก่อนนะ เอายานัดก่อนใช่ไหม ได้
ใช่ค่ะยานัด
เพื่อนจำภาคใต้ได้ยานัดถูกต้องค่ะสุดท้ายทิน
พักการเดียว
บะอะไรลูก บะ
บะ บะนัด
มีคำบะคะ
เข้าของคุณครู
นัด
นะเข้ามาลง
พนัส แสดงว่าก็จำ
ยานัด
คำศัพท์ได้อยู่นะเนี่ย หน้าที่ของเราเลยกูเติมให้แล้วหน้าที่ของพวกเราคือเติมคำลงในช่องให้มันถูกต้อง
เขียน ถึงครูว่าวอยู่เลยอ่ะ
ถึงว่าสำเนียงครูอาจจะ
มีอีกไหม
ไม่เป็นเหนือจ๋าหรือจะเป็นใต้จ๋ามากเท่าไหร่นะหรืออีสาน
เสร็จแล้ว
บางคำครูก็ไม่ค่อยสำเนียงก็ไม่ชัดเจนนะเพราะครูไม่ได้พูดอีสานนะลูก
ครูมีให้ทำอีกไหมอะมัน สนุก
ถึงครูจะอยู่ภาคอีสานแต่ครูไม่ได้พูดอีสานนะเพราะฉะนั้นสำเนียงครูก็จะค่อนข้างมาทางไทยมาตรฐานนะลูก
ว้าวแรง ครูมีอีกไหมอะสนุกมากเลย พอแล้ว
บางคนฟังก็สำเนียงครู
มีน้ำอยู่ไม่เกิดอะไร
แปลกไทยจังเลยอ่ะเดี๋ยวครูแคปหน้าจอให้ละกัน นะคะ
อะไรแต่ถ้ากูก็ไม่เห็นเองอ่ะ
ถึงข้าเจ้าเอง
เห็นไหมมองเห็นไหมลูก
ไป หลบนะเฮ้ยพอ ยังตั้งแต่ ไปแล้ว
อันนี้เป็นสรุปให้อีกรอบภาษา
ไอ้ที่นะพอ เติมอะไรอ่ะคนละครึ่ง
ไทยถิ่นมีอยู่4ถิ่นนะคะถิ่นเหนือถิ่นอีสานถิ่นกลางแล้วก็ถิ่นใต้
พอนะ แก้ว แก้วเก้าแก้วเหรอ
พวกเราจะถนัดถิ่นอีสานมากเลยนะคะ
ผมก็ไม่เต็มแก้ว
ใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่มาจากถิ่นอีสานที่กัน
เพื่อบ้านหลบบ้านหลบบ้านก่อน
เรียนได้เลย
ภาษาทุกถิ่นจะมีเอกลักษณ์แต่ละถิ่น ไม่ว่าจะเป็นถิ่นเหนือถิ่นใต้ถิ่นอีสานหรือถิ่นกลางทุกคนล้วนเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นมันมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหม
ไป
ว่าพอผมเบาเสียงลงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมันก็เสียงตรงนั้นอ่ะ
ที่เขาดูถูก
แกนะ
ถิ่นอีสานใช่ไหมคะว่าเป็นอะไรเป็นถิ่นที่เป็นคนชั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะไปดูถูก
แต่นี้มันดังกว่า
คนอื่นนะคะ ใช่ไหมเพราะคนทุกคน
โคตรยากเลย โอ้ย
ถิ่นไหนก็จะเป็นคนไทย
เลี้ยวขวาละ ขวามือไม่ต้องเอาอ่ะ
หมดเลย
ทิ้งครับ
นะคะมีใครสงสัยไหมลูก
ไม่ต้องเอา ขวาไม่ต้องเอา
มีใครสงสัยภาษาถิ่นไหมเดี๋ยวครูแคปหน้าจอให้แล้วกัน
บักนัด
สังเกตนะว่าถ้าเป็น
อะไร
ถิ่น เหนือถ้าเป็นพวกผักผลไม้มันจะมีบะ
วันนี้ไม่มีการบ้านใช่ไหมคะ
นำหน้า นี่ไงกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวจะสั่งการบ้าน ให้2หน้าจะได้จบบท หน้า85และ86
หก
ที่
ไม่ยากไม่ยาก85เขามีคำอ่านมาให้แล้วเราให้เขียนคำศัพท์ลงไปเขาให้คำว่าญาติพี่น้องมาเห็นไหม
ทำอะไร ภูมิใจ
ภูมิใจประวัติบุตรชายสาเหตุปรารถนาธงชาติไทยการเกษตรใบ
แปรงฟันอาบน้ำ
กินข้าว
สมัคร เมรุเผาศพพยาธิลำไส้
ใจสบาย
เหมือนมันจะยากแต่ไม่ได้ยากใช่ไหมคำศัพท์เป็นคำศัพท์ง่ายๆแล้วก็หน้า86คัด
บักนัด
มือนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดการบ้านวันนี้มีอยู่2หน้านะลูก
เต็มตัว
85แล้วก็86นะคะแล้วพรุ่งนี้เรามาเตรียมตัวอ่านบทที่9คิดไปรู้ไปถ้าอ่านเสร็จแล้วก็ ทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะมีใครสงสัยไหมลูกก่อนหมดเวลา สงสัยไหม ไม่สงสัยนะคะงั้นให้พวกเราทำแบบฝึกหัดแล้วก็เสร็จแล้วก็เพิ่มรูปลงในอัลบั้มกลุ่ม
ดูนะ
ในชื่อของเราเลยนะคะ เนาะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันในบทที่9นะคะอ่านคำศัพท์มาก่อนนะแล้วเขียนตามคำบอกในคำศัพท์นั่นแหละ
โอ้โห
9คิดไปรู้ไปนะคะถ้าไม่มีใครสงสัยวันนี้สวัสดีค่ะ
ว่ากู ย่า กูเขาอยู่ที่บ้านนะ เขาไม่ได้อยู่โรงเรียนด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ